คลิปนี้เราจะมาออกกำลังกายกระชับแก้มก้นกัน พร้อมสร้างกล้ามเนื้อสะโพก แต่คลิปนี้เราจะใช้ตัวช่วยเป็นยางยืดสี่ทิศทาง Hello สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาออกกำลังกายกระชับแก้มก้นกันด้วยสี่ท่าพาฟิต แต่คลิปนี้เราจะใช้ gadget ตัวนี้เลย Fit Now เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยเร่งฟิต เพราะเขาจะมีแรงต้านทำให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แค่ สิบ นาทีทุกวันก็สามารถ burn ได้เท่ากับการออกกำลังกาย สามสิบ นาทีต่อวัน เจ้า gadget ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าจากไทย จริยาเคยทำรีวิวไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่คลิปด้านบนนะคะ ก่อนจะไปฟิตอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีเพื่อนพาฟิต ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มด้วยการ warm up กันก่อนเลย หมุนไหล่ไปกับอย่างละสิบครั้ง เริ่ม
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby,
หมุนเอวไปกับอย่างละสิบครั้งเช่นกัน เราจะหมุนไปกว้างๆวนให้สุดเลยค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หมุนกลับ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปเราจะหมุนเข่าไปกับสิบรอบเช่นกัน
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but
ต่อไปเราจะ warm up ด้วย Fit Now ในท่า Calf Press สวม Fit Now ที่เท้าทั้งสองข้าง ยืนปลายเท้าห่างกันพอสมควร แล้วคล้อง Fit Now ไว้ที่ไหล่ เราจะยืดส้นเท้าและน่องขา จัดระดับความกว้างที่ปลายเท้า เพราะถ้าเท้าชิดเกินไป เราจะทรงตัวได้ไม่ดีนัก หายใจออกตอนเขย่งเท้าขึ้น ท่านี้ไม่ใช่แค่ช่วย warm up เพิ่มความร้อนให้ร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยฝึกกระชับกล้ามเนื้อน่อง และเพิ่มความแข็งแรงให้แกนกลางแนวกระดูกสันหลังอีกด้วย เราก็เพิ่งจะเสร็จการ warm up สองนาทีครึ่งไปแล้ว เราจะมาเริ่มด้วยท่าแรกกัน ยืนในท่าสี่ขา เราจะทำ Doggy Leg Pulse ยืดขาซ้ายเหยียดตรง เราจะเตะขึ้น ทำพร้อมกัน สี่สิบห้า วิ เริ่ม เราจะหายใจออกในขณะที่ยกขาขึ้น และหายใจเข้าตอนลดระดับขาลงมา
You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการฝึกกระชับกล้ามเนื้อขาแทบทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง หรือกล้ามเนื้อขาที่เรียกว่าแฮมสตริง รวมทั้งเสริมสร้างกล้ามเนื้อสะโพกด้วย เปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง เริ่ม จงจำไว้ว่าเราควรหายใจเข้าออกอย่างเป็นจังหวะ ช่วงที่เราเตะขาขึ้น คือช่วงที่เราใช้แรงให้หายใจออก จังหวะที่เราผ่อนแรงให้หายใจเข้า เพื่อเราจะได้เก็บออกซิเจนไว้ใช้ ป้องกันการหน้ามืด และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการออกกำลังกาย เพื่อนๆเริ่มรู้สึกเมื่อยกันหรือยังเอ่ย นึกถึงผลลัพธ์แล้วอดทนไว้ค่ะ เพิ่งจะท่าแรกเอง
Sell your Rari, but you can't afford my outfit.
ท่าแรกผ่านไปแล้ว เป็นการเริ่มต้นที่ดีทีเดียวค่ะ ท่าต่อไปเราจะนั่ง แล้วสวม Fitnow ไว้ที่เท้าทั้งสองข้าง เอนหลังลงนอนไปกับพื้น แล้วสวม Fitnow ไว้ที่หัวไหล่ ยกขาขึ้นเหยียดตรง เราจะแยกขาออกจากกันแบบนี้ ความกว้างของแต่ละคนไม่เท่ากัน ทำในระดับที่ตัวเองพอไหว พร้อมแล้ว เริ่ม
And anything greater than a miracle, it wouldn't be
หายใจออก เกร็งหน้าท้อง กางขาออกด้านข้าง ดึงขากลับมา พร้อมหายใจเข้า
Try to believe in anything greater than a miracle.
ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการกระชับต้นขา หน้าท้องส่วนบน และขาทั้งด้านในและด้านนอก ช่วยลดไขมันต้นขา ทำให้หมดปัญหาขาเบียด
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
ท่าต่อไปเรายังคงคล้อง Fitnow ไว้ที่เท้าทั้งสองข้าง นอนตะแคงขวา แขนขวารับน้ำหนักประคองการทรงตัว มือซ้ายจับ Fitnow ทั้งสองเส้น หายใจออกพร้อมยกขาซ้ายขึ้นตรง หายใจเข้าวางขาลง ท่านี้จะช่วยฝึกกระชับสัดส่วนเอวด้านข้าง ลดห่วงยางรอบเอว ช่วยกระชับกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อสะโพก และในระหว่างที่เราดึง Fitnow อยู่นั้น เรายังได้ workout ในส่วนของต้นแขนอีกด้วย
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
เราจะเปลี่ยนข้าง นอนตะแคงซ้าย แขนซ้ายรับน้ำหนักประคองการทรงตัว แขนขวาจับ Fitnow ทั้งสองเส้น พร้อมแล้ว เริ่ม ท่านี้ท่าเดียวเราได้ออกกำลังกายได้หลายส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนเอวด้านข้าง กระชับกล้ามเนื้อต้นขา สะโพก กล้ามเนื้อต้นแขน เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก สองสาม ตัวเลยจริงๆ
It wouldn't be this difficult if we, we try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult if we, we try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. A negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. A negative bull, yeah. We could be taking control, yeah.
ท่าสุดท้ายเราจะมาสควอตด้วย Fit Now กัน คล้อง Fit Now ไว้ที่เท้าทั้งสอง ยื่นกางขาออกให้กว้างพอดีไหล่ ดึง Fit Now ทั้งสองข้างขึ้น เราอาจจะคว่ำมือลงและจับให้แน่นพร้อมดึง เราสามารถเลือกตามที่สะดวกของเราเลย เราจะทำ สี่สิบห้า วิ พร้อมกัน เริ่ม หายใจออกตอนย่อตัวงอเข่าคล้ายๆกับการนั่งเก้าอี้ หายใจเข้ายกตัวขึ้น การออกกำลังกายด้วยท่านี้เราจะได้ประโยชน์หลายส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระชับกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อสะโพก หน้าแขน และไหล่
We try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. A negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. A negative bull, yeah. We could be taking control, yeah.
สี่ท่าลดน่องกระชับสะโพกก็จบกันไปแล้ว ถ้าใครยังไหว จริยามีอีกท่าหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองกัน เราจะอยู่ในท่าสี่ขา ยกแขน พร้อมขาฝั่งตรงข้ามขึ้นพร้อมกัน ท่านี้ใช้แรงค่อนข้างมากเลยทีเดียว แต่สามารถกระชับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อแขนและขา พูดง่ายๆว่าแทบจะทุกส่วนเลย ท่านี้ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับสี่ท่าพาฟิต สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง แต่ Fit Now เขามีขายนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าจริยาจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่าง เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ แกดเจ็ตออกกำลังกายตัวนี้มีติดบ้านไว้ไม่เสียหลายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย